เหงื่อทั้งเบิดได้ลงหนีเบิดเลย
โอ้ภูมิใจบ่อ้ายเอาเหงื่อมาลงอยู่นี่เอา
ภูมิใจ ภูมิใจหลายภูมิใจหลายเพราะว่าเฮ็ดตามที่ใจของต้องการ เฮ็ดมาหรือว่าตั้งใจเฮ็ดมานี่ มีความสุขหลายแบบนี้เว้ยมีความสุข มีทั้งสุขทั้งกายทั้งใจ ก็เฮ็ดตามที่มันมีเอาตัวนี้ลงนี่เอาปลูกหันมานี่ เวลาเฮากินเฮาก็กินอยู่นี่ผมคือตั้งใจมาตอนผมอายุส่ำนี้จนว่าผมสิฮอด60ปีหมู่ลูกเต้าลูกหลานผ่านไปมา ได้กินหน่วยได้กินมะพร้าว
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิง เกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ จากคนบ่เคยเฮ็ดเกษตรบ่เคยมีความสนใจนะครับบ่เคยใส่ใจแต่ว่าปัจจุบัน เพิ่นมีความสุขกับการเฮ็ดเกษตรมาหลงไหลข้างไข่นะครับเด้อ แปลงของดาบตำรวจสุรพล แท่นประยุทธ์นะครับพิกัดกะอยู่บ้านโนนจาน ตำบลโนนสง่าอำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับเจ้าของแปลงเพิ่นไม่ได้ครับไปครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เกษตรกรมือใหม่ครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
<laughs>
มือใหม่เหมือนรถหัดขับเนี่ยแหละ <laughs>
ครับ เอามาเริ่มต้นได้ยังไงครับอ้ายบายฟังหนะครับ
โอ้ยมันมีความรู้เรื่องนี้เลยครับพี่น้องบัดนี้เอาบอกกันตรงๆเนาะ
ครับ
มี เหตุงาน อยากมี ขุมทรัพย์เป็นของอยู่ของอย่างนี่ก็คือการเกษตร นี่แหละนำรองการเกษตรนี่ศาสตร์พระราชาในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลย ไปศึกษาในนี่ครับใน YouTube ในอย่างเนี่ยมึงเป็น เฮ็ดสวน ขุดนั่นขุดนี่เลี้ยงหอยเลี้ยงปลูกกล้วยปลูกบักพร้าว บ่มีความรู้อย่างจักอย่างแต่มีความตั้งใจสูง อยากมาเฮ็ดอยากมามึงมาแย่งเพิ่นคือเฮ็ดได้ เจ้าของคือสิบ่เฮ็ดได้ นี่แหละครับก็เลยตัดสินใจมา ลองมาสร้างมาทำมึงมันเป็นจังได
ครับ
อันนี้กำลังเริ่มต้นใหม่ครับนี่เริ่มต้นใหม่บ่ทันมีหยังนะสมไปแล้ว <laughs> กำลังเริ่มต้นครับกำลังเติมต้น
กำลังเริ่มต้น ครับเริ่มเฮ็ดมาในดนไปนะครับเอ้ยอ้ายครับ
เริ่มเฮ็ดมาแล้วครับมื้ออื่นวันที่22เมษายนนี่ไปเป็นขวบหนึ่งพอดี
ครับ
ปีหนึ่งนะครับนี่เด็กสิเข้าปีหนึ่งคือมื้ออื่นนี่แหละ
1 ปี
ครับ1ปี1ปี
อ๋อเอานี่แสดงว่าก็เดี๋ยวสิได้บันทึกไว้ว่า1
1ปี
ปี
ครับผม1 ปี1 ปี
นะครับเนาะตอนนี้ประมาณนี้ เพิ่นเฮ็ดได้1 ปีนะครับเด้อมาเริ่ม1 ปีนี่คือว่ามาเริ่มนี่บ่อ้ายขุดสานี่บ่ครับ
ครับผม1 ปี มา ขุดบ่อขุดสานี่ครับ กกไม้ก็เพิ่งเริ่มใหม่ก็สิเป็นกกยุ่งกกดู
ครับ
โซนข้างหัวข้างนอกโซนนอกนี่สิเป็นกกไม้ใหญ่กกไม้ป่า กันเป็นแนวเขตแนวรั้วนี่ครับ กับบ่ทันบ่งามบ่ทันหยังดอกตามที่เห็นตามสภาพนี่ละ
เอา ครับที่จักไรครับอ้ายอยู่นี่
ที่2 ไร่เลยครับนี่ที่2 ไร่
2 ไร่
ครับที่ 2 ไร่
นะครับเนาะ 2 ไร่อดีตนี่เป็นแนวไหนครับ
อดีตนี่เป็นทุ่งนาครับเมื่อนี่ด้านซ้ายนะครับนี่ทุ่งนาแปลงนี้เลยครับ
โอ้คือ แนวนี้เลย
ครับผมนี่แปลงปกติ
หน้าแบบว่าต่ำๆแนวนี้เลย
ครับน้ำตำนี่เลยพื้นที่นี่เลยครับ แล้วก็ได้มาขุดบ่อออกแบบเอง
<laughs> ครับ
ทั้งเบิดทั้งปวง
โอ้นี่ก็ออกแบบเองเลย
ออกแบบเองครับเอาปอฟางมา บ่มีความรู้หรอกเอาปอฟางมาตีเป็นขึงเป็นสา อันนี้ก็เป็น รูปสร้างรูปเบ้ารูปแบ่งไปนี่นะครับให้มันเป็นลวดลายจังหน่อย
ครับ
เอาปอฟางมาปูเอาเมื่อมื้อเช้ามาฝนตกห้ำเบิด ผมบอกว่าในอันนั้นแม่ปอเอาอันปูนขาวมาโรย
โอ้ครับ
เอาปูนขาวมาโรยก่อนบัดนี้ฝนตกห้ำมันเลย บ่เห็นคว้างก็เลยเอาอันปอฟางมาเฮ็ดไหม
<laughs>
<laughs> มันก็เลยออกมาจังซี่ล่ะ
หมายถึงไอ้ตอนแรกนี่ออกแบบในกระดาษ
ครับผมออกแบบในกระดาษ
บานนี้ก็สิจ้างแมคโครเข้ามาขุด
ครับ
ก่อนที่สิขุดก็เอาเจ้าของก็มาเอาปูนขาวมาห้อยไว้
การมาโคมาขุด เอาปูนขาวมาห้อย
แบบว่ามาเฮ็ดเป็นรูปแบบว่าให้เขาเจ้าขุดตามนี่
<laughs> ครับผมไอ้ขุดตามนี่
บาดพ่อขึ้นฝนตก
แล้วขึ้นมาฝนตก
<laughs>
<laughs> ฝนตก ก็ได้มาปอฟางมาขึงไหม
ครับโอ
แล้วมายางบอกแม่ครัวเอาได้จังไปจังสี่เด้อ
้ เอาแสดงว่าอาจสิอันเทวดาเพิ่นทดสอบได้
ครับผมครับผม
นะครับเนาะ <laughs>
แต่มันมีความสุขหลายหลายมีความสุขครับความสุขแน่อยู่กันกกใหม่กกไหลอยู่น้ำสวนน้ำทงน้ำทายละ
ครับ
ผมบ่มีความรู้อย่างเลยเด้บอกพี่น้องเนี่ยเด้อผมมีความรู้อย่างเลยเด้
อืม ครับ
บ่มีความรู้เรื่องเกษตรกรเนี่ยแต่ว่าหังมีความตั้งใจสูง เหงื่อทุกเม็ดเนี่ยลงหนีเบิดเลย
โอ้โห
ยังมื้อผมก็มีเวลาแค่ เฮ็ดงานเนาะก็ยังมีเวลาก็มาช่วง4 โมงแลงเลิกงานมาก็มาชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าๆก็มาเฮ็ดมามึงเพิ่น
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็จังมามึงอีกมันมากินข้าวกินทงกินทาอยู่สวนนี่ครับอะไรก็ของพ่อของแม่ก็มาซุ่มนั่นเลยนั่งกิน เอาปูเอาปลาเนี่ยเขามากินครับนี่ไม่ได้ไปซื้อเพิ่นแต่ไข่พี่น้องมื้อนี้บ่แพง
ครับ
พี่น้องเพิ่นมาขออยากได้ไปก็เอาไปอย่างนี้แหละ
โอ
อันนี้ผม้พันได้ตัดมันครับนี่
ครับ
เขียวเต็มอยู่นี่ ถ้ามาตัดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะ มือสองมือสามมือบ่เกินนี่ขึ้นมาแตกงามครับแต่ไข่
ตะไคร่นี่ปลูกรอบแปลงเลยนะครับเนาะ
ครับรอบแปลงเลยเพราะว่าปลูกที่แรกมันบ่มีหยังเนาะมันมีแต่คู่นี่เสื้อกะมาเป็นยึด บ่ให้ดินมันสไลด์ลงมาสิครับมันติดงาม นี่เลยเป็นแถวรอบไปทางพุ่นครับโซนพุ่นเลย
อืม
นี่ครับก็ใหม่ปีนึงนี่โซนก็ใหม่ปีนึงครับมื้ออื่น
โอ้นี่ว่าย พะยุง
ครับผมใหม่ยุ่งนี่ปีนึง
โอ
ขึ้นเร็วอยู่ผมเงินอยู่
้
แต่เนี่ย
ปลูกเองกับมือป่ะครับ
ครับปลูกเองนี่ปลูกเองนี่มีใหม่ปีนึง
ครับ เอาก่อนหน้านี้ บ่เคยสนใจเลยแม่นบ่ครับ
บ่เคยสนใจเลยครับบ้าวนี่เอ้ยบ่เคยเลยครับ
บ่เคยมาเกษตรเลย บ่เคยสนใจ
บ่เคยผมคิดว่าจังซี่เนาะตามความคิดของนี่ ผมว่าเป็นคือจะลำบากแท้ผมว่ามันลำบากก็ไปตั้งเมื่อยตลาดเฮ็ดจังซี่นะ แต่บ่ฮู้ว่ามีโดนบันดาลใจอีหยังผมก็เลยมาเข้าไปมึงนะ มึงดูหนังฟังเพลงใน YouTube นี่ล่ะไปพ้อบ่าวนิว เกษตรอิสานยุคใหม่แล้วครับเพิ่นไปมึงบ่หันมึงนี้เดี๋ยวไปมึงอยู่ ทางศรีสะเกษพนมไพรเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไปเอาคือเฮ็ดดีเฮ็ดงามเด้ คือจังเป็นบ้านสวนเป็นนั่นอยู่นี่เป็นความสุขทั้งใจแต่ปลูกผักมีต้นไม้เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไหมผมโอ้ผมก็มักนำมาดิผมก็เลย โดนบันดาลใจผมอยากลองเฮ็ดมึงนะครับอยากสร้างอยากทำมึงนะ <laughs> อยากเฮ็ดลองมึง
ครับ
คือเป็นแต่ท้าทายดีนะผม
อืม
บ่มีความรู้เรื่องนี้ครับบ่มีความรู้นี้เลยบอกพี่น้องพร้อมไปเนี่ยบ่มีความรู้นี้
ครับ
บัดเฮ็ดมาแล้วมันบัดขึ้นมาสิมันบัดงามอีกบัดนี้
โอ้โห
คำ กลัวพุ่นน่ะ6 โมงกว่ากับทุ่มนึงยังเข้าบ้าน
แม่นบ่ครับ
ครับยังขึ้นเดือนหงายงามงามลมเย็นดียังบ่แรงมา
เลิกงาน ซุมื้อนี่ต้องมานี่
ครับตรงมานี่ครับตรงมานี่ตรงมานี่เลย
โอ้โห
แม่ลูกไปหาลูกโรงเรียนมันก็ต้องกลับมานี่
ครับ
ครับบ้านเราก็มานี่คือเขา
โอ้กลายเป็นมันมองพักผ่อนน้ำได้เนาะ
ครับเป็นหมองพักผ่อนก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่เพราะท่านมีอย่างไรนี่ก็ตามมึงตามนี่ครับไปมึงให้ชมกับที่
ครับ โอ้
นี่แหละหมูหนองน้ำคลองซีผมเฮ็ดมานี่แหละขุดตามนี่แหละ
เลิกจังเม็ดครับอ้าย
อันนี้2 เมตร2 เมตร 50ครับรวมกับเบิ่มมาอย่างเลยเกือบ4 เมตรอยู่ครับนี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ 4 เมตรอยู่
โอ้ครับครับครับ
ข้างหน้าก็ซ้ำกันนะครับข้างหน้า
แต่ว่า อ้ายเพิ่นสิออกแบบเป็นเว้าเว้าเว้าโค้งๆนะครับเนาะโค้งไปโค้งมา
ครับ
เอากบก็มีด้วยเห็นโผล่
นั่นครบนั่นกบนั่น
เนาะครับเนาะ
ยังเป็นแรง ห้องหลาย
โอ้บ่ครับ
กบหลายกับเขียดไม่ได้ห้องเต็มอยู่เขียด
กบนี่เดี๋ยวเอามาปล่อยบ่ครับ
กบนี่ก็ธรรมชาติครับกบแม่นมาเอง
กบเพิ่นมาเอง เพิ่นหัวอยู่นี่มีน้ำเพิ่นมาแล้ว
มีน้ำครับมามีน้ำมีหยังกับโคงมานี่เลย
เอาผมถามเนี่ยตามที่ศึกษามานี่ออกแบบโค้งมาแนวนี่มันสิมีประโยชน์จังไดครับ ของ
ตัวนี้มั้งครับ
ครับ
ประโยชน์ของมันครับ หนึ่งผมอยากให้มันเป็นรูปร่างที่ว่าออกแบบออกแนวออกมาจากมูจากน้อยนะครับให้มันเป็นลูกเรียนอย่างเงี้ยให้มันงามจากน้อยนะครับ ให้มันเบาแหวงไปทั้งที่มันตกเนี่ยวนออกมานี่นะครับเป็นลูกเรียนนี่ซื่อๆให้เฮ็ดให้เห็นมาซื่อ เพราะว่าผู้ใดเฮ็ดกับมันก็ตรงไปแล้ว มีแต่ตรงมีแต่งอบ่มีเห็นงอแงก็แงงามบางทีผมเลยออกแบบตามความคิดของมึงนะครับ
<laughs>
<laughs> มันก็เลยออกมาจังซี่ล่ะ แต่ว่ามึงแล้วมันสิงามบ่งามก็บ่ฮู้กันแต่ว่าผมเป็นว่ามึงมันก็ดูแปลกๆอยู่นะก็งามเขาไปงามอีกดีเลย
ครับ โอ้ พะยงปีหนึ่งเพิ่นงามงามครับ
นี่ครับพยุงปีนึงนี่พยุงครับ
เขียวดีแฮงหน่อยเนาะ ใส่ปุ๋ยยังครับ
อันนี้มีแต่ปุ๋ยคอกเลยครับ
ครับ
ปุ๋ยเคมีชีวภาพนี่บ่มีเลย
ครับ
มีแต่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยขี้งัว
ปุ๋ยคอกก็ไปเอาน้ำพี่น้ำหนองไปขอผลมาแต่สองถุงแม่งมันแล้วก็มันใส่นี่ ผม
อืม
ก็เอานี่เด้ผมก็ ฝุ่นลงนี่ครับนี่
ครับ
เอาฝุ่นลงกวดเฟี้ยงออกเอาฝุ่นนี่ เอาฝุ่นขี้งัวมากบไปจังซี่บ่ได้เอาเฟี้ยงไปกบใบมาฝนตกมาใส่มันซุ่มซุ่มตลอดเลยเพราะว่าเฟี้ยงมาใส่ เฟี้ยงมาใส่เต็มผมเหมือนตัวนั้นบ่เหลือนี่เดียวเฟี้ยงผมท่านได้ใส่เต็ม
โอ
นี่พวกนี้มันก็มาเกิด
้ เขาท่าได้เนาะ
นะครับต้นนี้กุนี้หุ้มต้นท่อนเฮ้าไหมครับ
ครับ พักทอน
ครับผม ต้นไม้ใหญ่
เกิดจากกันตอนแรกก็บ่เคยสนใจแต่ว่านั่งเบิ่งหนังฟังเพลงเบิ่งไปเบิ่งมาคลิปมันเด้งขึ้นมา
ดูหนังฟังเพลงธรรมดาครับแมน ก็ผมบอกตรงเลยว่าบ่าวนิวเป็นผู้ใดคนคือยังไปเมืองศึกษาแต่เป็นผู้ใดบ้านเมืองนอนบ้านเพิ่นอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นนะครับบ่เคยเห็นหน้าเที่ย มื้อนี้ก็ดีใจอยู่ดอกเดี๋ยวมาพ่อตัวตนเพิ่นอยู่ได้คุยกัน <laughs> เป็นทางการเลยบัดนี้เกี่ยวกับบ้านกับสวน
เอาดี ครับดีใจคือกันนะครับเด้อเดี๋ยวมาพ้อ
พวกมึงก็บ่ได้สนใจดอกเขามึงก็ไปดูไปมวนไปหยังซื่อไปมึงมามันแปลก
ครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงหอยเลี้ยงไปนะครับ
อืม
ถ้าปลาหลายอยู่ปลาหลายอยู่
เบิ่งไป เบิ่งไปเบิ่งมาก็ว่าเอาเขาเจ้าคือเป็นตามีความสุขแท้
ครับเป็นตามีความสุข
เป็นตะม่วนนำเพิ่น
เป็นตะมวน
ครับ
เพิ่นอยู่น้ำเหมือนน้ำปลาน้ำหยังเพิ่นบ้านเนี่ยสิเลี้ยงผู้นึงก็เลี้ยงหอยเลี้ยงหยังไปสิมาผมก็ว่าคือเฮ็ดดีผม ผู้นั้นผู้นี้คือเฮ็ดดีแท้ดอกนี่ครับก็เว้าไปจังซี่ล่ะ
ครับ
พื้นที่ 2 ไร่พื้นที่2
โอ้
ไร่บ่หลายผมกำลังเกิดใหม่สมัยไป กำลังไอ้เริ่มเฮ็ดใหม่เรื่องนี่ล่ะ
อ้ายมาเริ่มจกสาเดือนใดครับ
เริ่มปลูกใหม่ เดือนเมษาครับ
ครับ
เมษา
ฮ้อนๆเลย
ครับผมเมษาปีกายปีที่แล้วนะ
จกแล้วเมษาบานมาเริ่มปลูกเดือนใดครับ
ปลูกหลังจากนั้นก็เป็นเมษาพฤษภาครับส่งฝนมานะผมก็เลยลงมา
ครับ
เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยครับช่วงนี้พวกใหม่ผมก็ไล่ๆไปไล่กันเลย
โอ้มาเริ่มปลูก
นี่ครับหมู่โซนนี่แหละหมู่กันหัวนี่เป็น ไม้ปีหนึ่ง
ครับ
ครับหมู่กกม่วงกกกล้วยมันครับที่มันเกิดมานี่คือไม้ปีหนึ่ง
โอ
อันซุ่ม้ปีหนึ่ง พอตอนนั้นน้ำผมก็มีมาท่านได้เจาะท่านยังครับ อันนี้ผมเจาะมาแล้วโซลาร์เซลล์น้ำผมก็ไหลลงเต็มท่ออยู่
น้ำไหลดีนะครับเนาะ
ครับน้ำไหลเต็มท่ออยู่ไหลดีอยู่ครับ
ท่อ2 นิ้วเต็มท่อเลย
เต็มท่อเลยครับ
เจาะเหมือนจักบาทได้
อันนี้26,000ครับนี่26,000มัน
ครับ
6 นิ้วท่อลง6 นิ้ว
ค่าเจาะกับซัมเมอร์
ครับผม
แข็งอีก
แผงอีกครับ2 แผงครับ
แข็งจักบาทครับ
แผงมันรวมมันแล้วมัน26,000ครับทั้งหมดอ่ะ
โอ้รวมแล้ว26,000
ครับผม
เอาก็ถือได้
26,000นี่ของผมเอาตุ้มรัดนี่ผมมาจอแหบนี่
ครับครับครับ โคตรถือเลยครับเด้อ เฮ้ยเบิ่งแปลงมันสะอาดสะอาดเนี่ยครับพี่น้องเป็นระเบียบแห่ง ตัดเองบ่ครับหญ้านี่
อันนี้ตัดเองครับอันนี้ตัดเองเลย
โอ้แม่นบ่ครับ
อันนี้ตัดเองเลยตัดเองตัดเองเลย เหงื่อทั้งเบิดเดี๋ยวลงหนีเบิดเลย
โอ้ภูมิใจบ่อ้ายเอาเหงื่อมาลงอยู่นี่เอา
ภูมิใจ ภูมิใจหลายภูมิใจหลายเพราะว่าเฮ็ดตามที่ใจของต้องการ เฮ็ดมาหรือว่าตั้งใจเฮ็ดมานี่ มีความสุขหลายแบบนี้เว้ยมีความสุข มีทั้งสุขทั้งกายทั้งใจ คนอื่นเนี่ยผมมาก็บอกอยู่พี่น้องผู้ใดเขาเอามึงผมว่าแพงเลยเด้อเดี๋ยวว่าผมเห็นเอาหัวกันไว้ที่นั่นคือผมบ่ทันได้พร้อมว่าได้พร้อมบ่เรื่องใหม่มากันงัวกันหยังมาเพิ่นผ่านไปมางัวเดี๋ยวมากินนั่นอันแล้วพี่น้องพาไปบ้านใดเพิ่นมากะ ผมบอกว่าเขามาเล่นมามึงโลดเด้อผมบ่แพงดอกผมกำลังเฮ็ดนี่พี่น้องผู้ใดเขามามึง คนมันเขามึงมาขี้เอาเนาะซ่าผมเฮ็ดไป เดี๋ยวซ่าสามอันเนี่ย
มาขี่ซิงซ่าเพิ่นเฮ็ดไว้
มาขี่ซิกซ่า ซิกซ่าอยู่นี่
เห็นลูกสาวเพิ่นเล่นว่างหันนี่โอ้เป็นแต่มีความสุขแห่งหลายเนาะ
ครับ ครับครับมีกับมีซ้ำนี่แหละซ้ำให้เมืองอยู่เพราะว่าเริ่มต้นไม้บ่ทันมีอย่างไร
มองพักผ่อน ครับ
กำลังเริ่มก่อเนื้อก่อตัวมัก
มีอาหารปลาพร้อมนี่
เริ่มเฮ็ด ครับอันนี้ให้ปลามากินมาแกะมานั่นมาเล่น
โอ้เป็นตะลอยน้ำเล่นเนาะอ้ายเนาะเป็นตะเย็นเนาะครับเนาะ
เลิกอยู่ครับ
น้ำใสแห้งเนาะครับ
ครับธรรมดามันจะเขียวนี่ผมมันหยามันก็เด่นลงซื่อๆ
ครับ
ปลาไหลปลานิ่นปลา เพี้ยนปลาเจระเม็ดปลาดุกปลาคอปลาเข็ง ปลาจีนปลาอีสบ โอ้หลายหลายครับหลายอยู่นี่ลงหลายอยู่
รวมอยู่นี่เลย
รับร่วมอยู่นี่เลย
ครับ
ร่วมอยู่ในนี่หลายอยู่ครับ
เอาที่แรกจากบ่เคยเฮ็ดเลยบ่เคยจับบักจกบักเจิกอีหยังเลยเครื่องตัดหญ้าบ่เคยจับเลย
บ่เคยจับเลยครับ
มาเริ่มเฮ็ดเดือนพฤษภามาจับที่แรกเป็นจังไดครับ
โอ้จับที่แรกเนาะที่แรกเนี่ยมันผมก็บอกกับของแล้วมันสิไปรอดบ่ บอกตรงๆเลยบ่าวนี่เอ้ยบอกพี่น้องกันเด้อว่า
ครับ
ผมคือสิบ่รอดดอก <laughs> คือบ่มีจากคนมีความรู้อย่างเนาะ ก็มาออกแบบตามกระดาษเอาปอฟางเอาปูนขาวมาโรยนี่แหละบัดนี้นี่ผมก็ว่ามันคือสิไปตามลำบากกันแต่ชีวิตนี่คือสิมาลำบากกันแต่นะ มาแบกกันไม่แบกหยังมาเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เด้ใจออกเลย บ่คิดว่าสิมาฮอดปานนี้ดอก
ครับ
ลองมาเฮ็ดเบิ่งแล้วเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเอา มันบัดขึ้นมาบัดกกไม้ก็ขึ้นให้อันนี้ก็ไข่ก็ขึ้นให้ กกไม้ก็ขึ้นให้มื้อนี้ขึ้นให้มันก็งามบัดนี้ มาทางสิดวกหน้าบัดนี้มีแต่สิไปหน้าเด้
อืม
<laughs> มีความสุข
โอ
โอ้ไป้เรื่อยๆผมไปผมสิลงมาอีกปลูกอีกหลายอยู่เดี๋ยวผมอันนั้นอยู่
ครับ เห็นต้นไม้ใหญ่ก็มีกำลังใจ
ครับ มันบ่ตายไหมครับ บ่าวนิวเอ้ยผมเหมือนกกไม้กกไหลมาผมปลูกมึงแล้วผมมึงแล้วผมเช็คอยู่ดิ ผมเช็คว่ากกไม้ที่ผมปลูกมานี่มันตายจากต้นบ่นอ บ่ตายจากต้นเลยกกไม้อยู่นี่บ่ตายจากต้นเลยผมก็เงือดอยู่บ่ตาย
โอ้ เมื่อเย็นได้นี่ครับ
ครับ กกไม้กกไหลหมู่นี่ผมก็ไปเก็บมาว่าล่ะบางต้นที่มันผมบ่ผมมันสิสูญพันธุ์นี่ไหมเนี่ยจักต้นหว้านี่
ครับ
ต้นหว้านี่ต้นหว้าบ้านเฮาเนี่ย
โอ้
นี่ต้นหว้าต้นนี้นี่ บอกว่าหน่วยใหญ่ที่เฮาไปกินหน่วยมันเนี่ยผมก็เอามาปลูกสองต้น เนี่ยต้นหว้า
แสดงว่าอ้ายนี่มีพรสวรรค์ได้นี่ครับ
เนี่ยครับผมไปเอาอยู่เอามาปลูกน้ำไหหน้าผมไปขุดมาปลูกนี่
ครับ ผมไปเก็บเอาเก็บหมากมัน
ครับ มันเป็นต้นเบี้ยน้อยๆครับมันโลนมากผมก็เลยมาปลูก
บ่ครับ
ครับนั่นต้นหนึ่ง
โอ
บัก้หวาหน่วยใหญ่ๆเฮาล่ะหน่วย
เป็นเบี้ยเป็นหยังก็ไปขุดมาปลูก
ครับมาปลูกมาลองมันสิเป็นจังไดปลูกสิดินมันสิตายอยู่บ่ผมว่าจังซี่นะ <laughs> เอาฝุ่นเอานี่ใส่นึงก็ฝุ่นใส่หดน้ำมัน
ครับ โอ้
อันนี้ก็ตะกี้ก็เอากระป๋องก็หดมาหดจับหดมานี่ครับ
แสดงว่า ครับ
นี่มันจะไม่ปีนึงเบิดนี่
โอ้ใส่กระป๋องบ่ตักอ่ะ
แม่นนะใส่กระป๋องตะกี้มันบ่ทันได้ขุดบ่อน้ำนี่นะครับ
ครับ
บ่นี่ขุดมาก็ใส่กระป๋องยาวๆตักมา
โอ้
นี่ตะไคร้ก็งามตะไคร้งามพี่น้องผู้ใดอยากตะไคร้เอาไปขายก็บ่แพงดอก
เขา ครับ
เอามากินบ่เคยแพงนั่น นี่โคกระเดาก็เก็บ มาปักมาปลูกโอ้ มันก็ติดขึ้นให้อยู่
กระเดานี่ก็ขุดมา
ครับมันติดให้อยู่
เห็น ครับเห็นเบี้ยน้อยๆก็ไปขุดเอา
ครับเป็นเบี้ยน้อย
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
โอ้แสดงว่ามักคักเลยเด้อครับนี่เด้อ เอาโอ้นี่ต้นแดงเพิ่นงามแฮงครับพี่น้อง
ครับอันนี้เป็นกกไม้ใหญ่ซะเพราะมันกันแนวหัวแนวหยัง
ครับ
อยู่นี่โซนนอกก็เลยเอากกไม้ลงแต่ว่าโซนน้ำผมนี่คือสิเป็นกล้วยบักโก้พานหอมนี่โซนในนี่รอบไปเลยนี่
ครับ
นี่คือแปลนสิว่างไว้
โอ
บักพ้ร้าวน้ำหอมกกกล้วยอ้อมไปพุ่นละไปโซนในไปหมดเลยแล้วก็ไปในแปลงข้างหน้าบ่อข้างหน้าจะเป็นกล้วยบักพร้าวน้ำหอมอ้อมไปหมดเลย โซนนั้นก็จะเป็นกกกล้วยกกพร้าวอยู่เดินๆทั้งนั้น
เพิ่นออกแบบดีอยู่นะครับพี่น้องเด้อ
เย็นดีเย็นเย็นมีความสุขทั้งกายและใจ
เย็นหน่อยเนาะ
มีความสุขหลาย
ครับเอามือแรกที่อ้ายว่าที่มาเริ่มเฮ็ดแล้ว มาแบกไม้แบกหยังแล้วก็รู้สึกว่ามันเมื่อยมันบ่เหมาะกับเฮามันคือท้อแท้เนาะบาดนี้
เมื่อย ท่อที่แรกท่อครั้งเลย
ไปคิดจังไดคือกลับมาเป้าหมายเก่าได้ครับ
ที่ว่ามึงแล้วฟังแล้วผู้ใดก็บอกมาเอ๊ะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับของตัว ถ้าเจ้าของบ่เฮ็ดบ่ลงมือทำบ่ลองบ่ก็บ่รู้บ่เห็นคนอื่นเพิ่นเฮ็ดได้บ่แม่นข้าราชการเพิ่นเฮ็ดได้ประชาชนธรรมดาเพิ่นเฮ็ดได้จังซี่แหมหรือว่าเป็นข้าราชการเพิ่นเฮ็ดได้จังซี่นะ แล้วผมเปลี่ยนคือสิบ่เฮ็ดได้คนคือกันผมเปิดฟ้าจังซั่นเด้ <laughs> ความคิดผมแหม บ่โดยที่บ่มีความรู้เรื่องนี้เด้ <laughs> ลางเที่ยวไปพ่อหมู่พ่ออ้ายหมู่เพิ่นก็แนะนำมาเอาไปลองเฮ็ดมึงเปียงจังซี่ถ้าเฮ็ดได้จังซี่นะบัดเฮ็ดไปมามันบัดขึ้นของผมอีหลีก็ไม่ก็ไหลมันก็ดีอยู่เป็นบุญอยู่
ครับ
เป็นบุญให้อยู่
ครับ ว่าไงหัวใจเฮาบ่ยอมแพ้
ครับผมครับผม
กลับมาใหม่ คนอื่นยังเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้
ครับ แม่นครับ
ครับโอ้ นี่เข้าท่าเลยเด้อครับพี่น้องนี่เด้อปีหนึ่งผมครับจะเริ่มเติบโตดีแฮง
อันนี้ปีหนึ่งใหญ่ก็มู่เขาเรียกว่าน้อใหม่เกิดน้อยผมดีใจเลย
อู้นอบ่งามหน่อยเนาะ
นี่นอ
ครับ
นี่ก็ยาวไปแล้ว
นอแบบงามเลย
พวกนี้ผมจะมาเช็คมาไหลไหมทำความสะอาดไหมเก็บละเอียดไหมผม
ครับ
ตกแต่งให้เบิดพวกนี้
เห็นผลงานเจ้าของแล้ว
ครับ
ก็ใช้เวลาหลังเลิกงานบ่ครับอ้ายมาเฮ็ด
ใส่เวลาหลังจากงานแค่ประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่งนี่แหละ
ครับ
จาก4 โมงครึ่งไปหา6 โมงกว่า
กับวันหยุดพอมีเวลาส่ำนั้น
ครับ ครับ
ก็มาอยู่แต่นี่
หมู่นี่ ครับ
ครับเอาแต่กี่วันหยุดเสาร์อาทิตย์อ้ายไปเฮ็ดหยังตั้งก่อนที่สิมาสนใจเกษตร
นี่พวกครับ เสาร์อาทิตย์บ่ได้เฮ็ดหยังได้บ่าวนิวบอกตรงมีแต่มึงลูกมึงเต้าอยู่เฮียนอยู่ซ่านได้ซื้อบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลย
ครับ
บ่ได้เฮ็ดว่าสิมีเฮ็ดอันปลูกไม้ก็ไหลคือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดอก
บ่มีกิจกรรมเลย
บ่มีหยังเลยครับบ่มีกิจกรรมหยังเลย
นอนเบิ่งหนัง
<laughs>
ครับปัจจุบันนี้ก็พาลูกเมียมาพักผ่อนพี่บ่ครับ
มาพี่แล้วครับมากินข้าวกินทาอยู่เนี่ยอยู่ซุมนี่ล่ะ แล้วก็พ่อกับแม่มันอยู่นำกันก็มากินกันอยู่นี่ล่ะลางเที่ยหมู่มายามก็มานั่งกินอยู่นำกัน
ครับ แฟนก็มักนำกันแล้วนายเนาะ
พี่น้อง มักคักมักคือกันยังมาเพิ่นมาหด้เอากับกระโปงกับแป้งเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมีก็เพิ่นก็หด
โอ ครับ เห็นบางหันได้ยินแฟนเพิ่นเว้าอยู่ซุมื้อนี้ส่วนเมียไปแต่ร้านขายต้นไม้
<laughs> ไปใส่แล้วทำไม
<laughs> <laughs> เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังศึกษาเบิ่งใน YouTube คือเก่าไว้
ไปครับมึงคือเก่ามึงทุกมือ
ครับ เบิ่งทุกมื้อเลย
มึงแล้วก็มีความอิจฉาหมู่ไอ้พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดไปแล้วแหมเพิ่นต้องมางามบางแทงสิแหม
อืม
เฮ็ดไปแล้ว โอ้กกไม้เพิ่นงามกกกล้วยเพิ่นงามพวก
ครับ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูปล่อยปลาปล่อยหยังเนี่ยมีแต่ผู้เฮ็ดดีดี มึงใน YouTube นี่ YouTube เพิ่นก็โอ้ยทำไมอิจฉาเพิ่นแต่เพิ่นแต่มีความสุข
ครับ
คักสุขแน่แท้เนาะ
อืม
นี่กกไม้มันนี่มีแต่ปีนึงครับนี่ปีนึง
อู้ตัวนี้ก็ปีหนึงบ่ครับนี่
ครับปีนึงปีนึง
เออบักขามเทศเพิ่นปีหนึง
ปีนึงไอ้มื้ออื่นเนี่ยครับวันที่22เมษายนเนี่ยแหละขวบปีมาแล้ว
เขียวดีแห้งนะครับเนาะ
ครับ
โอ้เอาถือว่ามื้อนี้มาฉลองวันเกิดให้อ้ายได้นี่
มื้อนี้มาไปฉลอง <laughs>
<laughs> วันเกิดสวน
โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายอันนี้สิโซนนี้ก็สิเป็น
ครับ
อันนี้จะปลูกบักกันนั้นนะบักกัน บักบวบเป็นแถวมานี่
ครับ
นี่โซนนี้ก็ใหม่ปีนึงบนมานี่แหละ
อืม นี่แปลงผักเพิ่นก็มีนะครับพี่น้องเด้อ
นี่แปลงผักนี่นะครับ
พริกหอม
เฮ็ดไปตามความรู้ของบวกกับไอ้ผู้นั้นผู้นี้แนะนำเนี่ย
คะน้า
มึงใน YouTube เนี่ย ก็เลยมาอันนี้ปลูกนั่นปลูกนี่ดัดแปลงใส่เอา
ครับ มองนี้ก็สิพาลูกพาเมียมากินข้าวอยู่นี่
มากินข้าวอยู่นี่ครับพักผ่อนหย่อนใจนอนอยู่นี่ <laughs> นอนอยู่นี่
โอ้โห
บ่ทันได้เป็นสัดส่วนบ่ทันได้งามหรอกครับเพราะว่าก็เริ่มใหม่
ครับ
บ่มีหยังให้เมืองหลาย
ก็ถือว่าดีแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวทางหน้า
ถือว่าเป็นก้าวแรกซะมีความตั้งใจ
มีบ่อบัวอีกเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเด้อมีหอนแหเพิ่นว่าจะศึกษา
ไม่บ่บัว ตรงนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเบิ่งเป็นซุ้มเป็นหยังหม่องพักจักหน่อยนี่นะถ้าพี่น้องพร้อมไปมาเยี่ยมมายามนี่เป็น
ครับ
เฮียนน้อยๆอยู่นี่จักหน่อยนี่แหละเป็นครัวเป็นห้องน้ำมานี่แหละส่วนนี้ผมสิว่าเป็น กกม่วงป่าไอ้ป่ากล้วยป่าหยัง กกพร้าวน้ำหอมย้ายมาอีกหน่อย
ครับ
ให้มันลงตัวกันมันจะระเบียบมันจักหน่อย
อืม
ขอเวลาจักหน่อย <laughs> กำลังเริ่มครับ
เฮ็ดเถียงหน่อยไว้นี่ อูพักผ่อนนะครับเด้อ นี่สาอันตั้งใจสิเฮ็ดหยังครับหม่องนี้
ตรงนี้เป็นบัวหลวงบัวชัดเฮาเนี่ย
ครับ
ปลูกบัวหลวงบัวชัดเฮาปล่อยให้มัน เต็มขึ้นให้มันงามอยู่นี่
โอ้สิเฮ็ดเป็นสาบัว
ครับผมสาบัว
อืม
ปลากับหอยมาลงอยู่นี่ลงมาทันหลายลงมั้ง ว่าอันนะครับน้ำมันบ่ทันได้ใช้อยู่ปานใด
ครับหอยก็ลงแล้ว
ผม ครับหอยลงแล้ว
นอกจากเบิ่ง YouTube แล้วเคยไปเบิ่งแปลงจริงบ่ครับ
แปลงกิ่ง
ครับ
บ่าวนิ้วเอ้ยแปลงกิ่งที่ว่าผมมึงมานี่ผมบ่เคยเบิ่งแปลงกิ่งจักเที่ย
ครับ
แปลงกิ่งที่ผมมึงมานี่ครับมีแปลงนี่แหละแปลงของพ่อนี่แหละ
โอ้บ่ครับ
ที่เป็นศาสตร์ให้ผมอยู่อีกแปลงหนึ่ง
โอ
เป็นจุด้น้ำหล่องคือพ่อแม่มันเฮ็ด นี่แหละพ่อตรงมึงครับมึงพ่อแม่มันเฮ็ดพาเฮ็ด
ตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผมบ่ได้มึงตัวอย่างหม่องใดเลยที่ของจริงนี่มึงของพ่อแม่นี่ล่ะ
ของคุณพ่อสำรอง
ครับผมบางทีพ่อกับมึงของผมผมก็ย่างมึงของพ่อกับมึงกับพ่อน้ำพ่อมึงกับผมจังซี่แหละครับแต่ว่าดีอยู่ผมเป็น
อืม
ดวงดีของพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดให้มึงแล้วนะ เพิ่นก็มาผมก็เลยเฮ็ดตามพ่อนำ
อืม มีตัวอย่างที่ดีแล้ว
ครับ ที่แรกก็ว่าสิขุดคลองแบบของพ่อออกมาสิแหละที่ว่าพื้นที่มันมีน้อย
ครับ
ผมก็เลยเฮ็ดจัดเป็นน้ำเป็นสวนไปโซนนั้นให้มันเรียกพื้นที่ดินไปอย่างน้อยนำครับ ได้สร้างนั่นปลูกนั่นนี่สิ
มาเฮ็ดตอนนี้ก็ถือว่ายัง <coughs> โอเคอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับครับผม
เริ่มต้นได้ดีนะครับเด้อ
ภูมิใจหลายภูมิใจหลาย ภูมิใจหลายได้เฮ็ดจังซี่ได้สร้างได้ทำได้ลงมือของ ทั้งกายและใจคือเจ้าของลงทุนเองเฮ็ดเอง รับเต็มๆเลยรับความสุข
ครับ
ทั้งกายและใจเนี่ยรับครับแล้วเนี่ย
เหงื่อทุกหยดลงนี่
เหงื่อทุกหยดลงนี่ แต่ว่าเหงื่อทุกหยดลงนี่ผมบ่เคยเสียดายบ่เคยท้อแท้บ่หยังเด้ ว่าพี่ภาคภูมิใจหลาย
ครับ
เพราะมันเป็นภาคน้ำแรงของครอบครัวของ กับลูกกับเมียมาลูกมากับมาขี่สากับมาเฮ็ดนั่นซอยนี่บายนั่นบายนี่ ตัดไม้กกไม้นี่โจมนั่นโจมนี่ซอย
ถือว่าหัวใจเกษตร 100% แล้วนะอ้ายเนาะ
ผมสิว่าร้อยผมว่าร้อยผมเกือบตามที่เบานิ้วเห็นเนี่ย
เลิกงานก็มาอยู่นี่คำยังพาลูกเมียกลับบ้าน
นี่แหละครับเลิกงานผมมานี่เลยครับ ครับ ครับคำมาจังพาลูกเมียกลับบ้านแต่ว่าผมก็เลยบอกว่า ผมเฮ็ดได้ตามเท่าที่ผมเฮ็ดได้ เนี่ยนะสำหรับผมนะ
ครับ
แต่ผมยืนยันว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยผมบอกตรงๆเลยผมไม่มีความรู้เรื่องนี้
ครับ
แล้วผมเฮ็ดตามที่ผมเฮ็ดได้ แล้วผมค่อยๆขยับค่อยๆเฮ็ดไป
ครับ
แล้วก็มึงทั้ง YouTube อย่างเนี้ยพี่น้องคนนี้อย่างเนี้ย
ครับ
และเอาของพ่อหลวงเฮาแม้ราชการที่เก่า มาเป็นน้ำหล่องเลยเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงมีอย่างเนี้ยแหละผมบ่มีหยังแต่ว่าผมคอยศึกษามา ก็เฮ็ดตามที่มันมีเอาตัวนี้ลงนี่เอาปลูกหันมานี่ เวลาเฮากินเฮาก็กินอยู่นี่ผมคือตั้งใจมาตอนผมอายุส่ำนี้จนว่าผมสิฮอด60ปีหมู่ลูกเต้าลูกหลานผ่านไปมา ได้กินหน่วยได้กินมะพร้าวได้กินหน่วยเลยหมู่มะพร้าว ได้ไปกินได้มากินได้กินหน่วย
ได้ใช้ประโยชน์จากไม้พวกนี้ได้เนาะ
ครับผม
พะยุงนี่นะครับเด้อ เอาเดี๋ยวสุดท้ายให้อ้าย ฝากถึงพี่น้องในบ้านนี้ในฐานะที่เฮา จากคนที่บ่มักเลยบ่มีความสนใจเลยนะครับกลับมาสนใจเกษตรนี่เดี๋ยวอยากบอกให้อ้ายบอกพี่น้องในว่าเฮ็ดเกษตร เอามันมีดีหยังครับเอาได้หยังเนี่ย
ครับผม
คือมัก
อยากพี่น้องได้มาเฮ็ดมาสร้างมาทำเมืองนะครับเด้อเพราะว่าหนึ่งเป็นความสุขของเฮาเองเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อครอบครัวกับลูกเต้า ให้พี่น้องความไปเพื่อในเมืองได้มาเห็น เฮาก็บ่ได้ไปซื้อไปขายบ่ได้ไปซื้อให้เพิ่นกิน ได้ขายพร้อมได้กินอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไป สูญเปล่าหยังเลยเป็นขุมทรัพย์อีกอันนึง ให้พี่น้องนี่มีความขอให้มีความมา ตั้งใจคิดว่าสิเฮ็ดสิสร้างสิทำนะครับลงมือปฏิบัติบ่ต้องไปรอหยังเลย ผมมีความตั้งใจคือปีกายผมว่าผมสิเฮ็ดปีนี้มาผมก็มาลง ผมมีความตั้งใจว่าปีก่อนผมสิเฮ็ดผมมาลงมือทำเฮ็ดปีกายแล้วนี่มาฮอดมื้ออื่นก็สิเป็นขวบนึงแล้ว คืออยากฝากพี่น้องว่า อย่าไปท้อแท้ครับ ปัญหาต่างๆที่ว่าโอ้กูเฮ็ดบ่ได้ขอเฮ็ดบ่ได้มันขาดบ่นี่บ่ต้องเฮ็ด แม่นบ่มีก็เฮ็ดได้ครับแม่นพื้นที่นิดน้อยก็เฮ็ดได้ พื้นที่ของผมก็บ่หลายแต่ผมลงนี่จัดมันลงล็อกเดียวนี่ล่ะวางมึงวางตำแหน่งมันดีๆ ผมบ่มีความรู้เรื่องแนวมื้อนี้ดอกแต่ว่าผมมีความตั้งใจ แล้วผมบ่เคยคิดว่าท้อแต่ผมบ่เคยถอย ผมท้อคราวก้าวแรกก็คือตอนไปแบกไม้อะล่ะที่ผมฟังที่แรกย้อนหลังนะมันเมื่อยผมบ่เคยงานหนักแต่ผมบ่เคยถอย ถ้าผมถอยคือถอยตลอดเลยว่าจังซี่นะนี่แหละผมเลยมีตั้งใจ คุยกับ แม่บ้านมึง เดี๋ยวเสียจังซี่เด้อสิเอาเฮ็ดก็เฮ็ดแม่จังซี่นะก็เลยลงมือเฮ็ดเนี่ยครับมันก็ได้ออกผลงานออกมา แม่นมันสิเสียมันสิจมเรื่องมันสูญเปล่าผมก็บ่เคยว่าไปเสียดายหรือว่าบ่เคยท้อไปถอยนะเพราะว่านึงเป็นความภาคภูมิใจของที่ของในลงมือปฏิบัติด้วยความตั้งใจจริงนะ เลยฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่ว่ามึงเรียกว่ามึงตอนนี้อยู่นะ ให้ลองมาเฮ็ดมึงมาสัมผัสมึงมีหยังก็ไปปรึกษา บ่าวนิว ก็ได้หรือมึงใน YouTube ก็ได้เนี่ยนะให้ไปศึกษาลองปฏิบัติไปลองเฮ็ดมึงคือผมเนี่ยเด้อผมก็เป็นคือว่าเป็นก้าวแรก ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งใน เกษตรกรเนี่ย
ครับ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 
ขอเขาไปอยู่ในหันแน่ผมเขามึงนะผมเนี่ย
ครับครับ
บางๆผ่านไปผ่านมาก็มาแวะผมโหลดผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับ
ผมก็บ่มีหยังก็ฝากซ้ำนี่ละ ขอบคุณในหลายที่ ให้โอกาสผมนะครับได้คุยได้มาออกสื่อออกหยังในจุดนี้นะครับผมก็ สิสร้างสิทำต่อไปก็สิ
ครับ
จะขอเวลาจะ สัก3 ปีแน่จังหน่อยนะผมมีเวลาแต่งตัวจังหน่อย
เอาก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่เด้อครับเด้อถือว่าเป็นคนที่
ครับผม ครับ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  ครับผมครับผม
มีความตั้งใจจริงนะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของธรรมชาติของ การเกษตรของการปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับได้ใครสนใจก็มาเบิ่งนำเพิ่นมีเฟซบ่ครับอ้ายเบอร์โทร
ครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทรอยากมานั่นครับเบอร์โทรผมเด้อ
ครับ ครับ
093 543 7598
ครับ
บอกซื้อเหรียญซื้อตำรวจโก้ครับ
ครับ
ตำรวจโก้ซื้อ
ดาบโก้
ครับดาบโก้
ครับถือใบสั่งโทรมาหาได้
ว่า ไม่สั่งโทรมาได้
<laughs>
มาเยี่ยมมายามกันอยู่เพียละอยู่บ้านนั่นบ้านโนนจันทร์
ครับ
หมู่7ตำบลโนนสง่าอำเภอทุ่มรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเพียละบ่ไกลบ่ไกล
ครับครับ ครับเฟซมีบ่ครับ
มาแวะมาเบิ่งครับผม
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กบ่มีครับมีแต่เบอร์โทรเนี่ยแหละครับ
แต่เบอร์โทรนะครับเนาะ
ครับผมจะเบอร์โทรเนี่ยแหละครับ
เอามาฮอดนี้ก็สิได้เบิ่งแปลงของคุณพ่อสำรองได้เนาะ
ครับผมอยู่ติดกันเลยครับกับของพ่อเนี่ยอยู่ติดกันเลย
ครับ งามๆครับครับครับนี่ครับ
แปลงนั้นงามคักแปลงนั้น
เพิ่นเฮ็ดดีนะครับเด้ออุดมสมบูรณ์มาเบิ่งได้ครับเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งสองแปลงเลย
ครับ ครับ ครับ
โอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับไปครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากมาวันนี้มาเด้อ
ขอบคุณพี่โก้เยี่ยมชมแปลง
เกษตรอิสานยุคใหม่
ครับครับครับ
ขอให้เจริญเจริญ
<laughs> อ้าวสาธุครับ
เจริญครับ ครับผมครับผมขอบคุณมากขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับผมครับ
ครับผม
ชีวิตที่มีความสุขเป็นการพักผ่อนนำด้วยครับเด้อ
โอ้ผักผ่อน
ครับ
งามเลยความสุขเลย
สุดยอดเลยครับ คนบ่มักบ่เคยสนใจก็กลับมาหลงไหลมาเฮ็ดนะครับเรื่องมาทุ่มเทกับการเกษตรแต่เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ